เด็จเนี่ยตลอดทั้งวัน อ่าที่คุณครูเล่าอ๋อที่อื่นยังไม่ได้ฟังเนาะ อ่าเด็กมองไปเห็นไหมครับ รู้ไหมมันเป็นห้องเล็กๆเล็กๆเอาไว้ทำอะไรรู้ไหมครับ อ่าเก็บกระดูกเก่งมากเลยนะครับเนี่ย ทั่วไปหมดเลยรอบพวกนี้นะครับเต็มไปหมดเลย คราวนี้ คุณครูเล่า เรื่อง ฮีวาเนี่ยโรคหาคืออะไรรู้ไหม แมลงวัน เออแมลงวันที่ตอมอาหารเราเนี่ยนะครับมันก็ไปตอมไปตอม ไอ้ของที่มัน เน่าบูดเสียหายเนี่ยนะครับ พอถึงปุ๊บ พอตายปุ๊บใช่ไหมครับเขาต้องรีบเผาเลยทันที เขาต้องรีบ เผา คนที่ ติดโรคระบาดคือโรคหาเนี่ยทันทีเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแพร่กระจายสั่งซื้อ จากจังหวัดที่ทำเช่นราชบุรีก็ไม่พอ พระเจ้าอยู่หัวก็ฉลาดมาก ก็เลยออกเป็นอุบายขึ้นมาบอกว่า เราจะทำบุญใหญ่ ขอให้ประชาชน ชาวบ้านทั้งหลาย ที่เก็บเถ้า กระดูกของบรรพบุรุษนั้นนะ ให้มาเอามาทำบุญ เราจะสร้างสถูปที่ใหญ่ที่สุด ในโลก ที่เรียกว่าภูเขาบรรพตเนี่ย ก่อนจะชื่อภูเขาทองเนี่ยมันชื่อภูเขาบรรพตมาก่อนนะครับ ชาวบ้านก็โอ้ดีใจเลยจะได้เอาพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตแล้วแล้ว เหลือแต่กระดูกเถ้ากระดูกใช่ไหมครับก็เอามาถวาย เขาก็เลยเอา ไหหรือหม้อชามที่ใส่นั่นนะครับที่มันกลวงๆเนี่ยแต่มันเผาแล้วโลกมันก็จะมีความแข็งแกร่งมากก็มาซ้อนซ้อนกันปุ๊บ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  จนสูงเทียบไป แล้วก็ค่อยเอาดินพอกพอก และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือยอดบนสุดของภูเขาทองเนี่ยนะครับ มีพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุคืออะไรครับ คือกระดูก
นึกว่าตัวเองนั้นได้ดูคนอื่นถูกแต่ว่าไม่ได้ดูตัวเองทุกที ดูตัวเองผิดเหมือนกัน จิตสามารถที่ดูดูผิดได้ไม่ว่าอย่างสูงหรือว่าอย่างต่ำ อย่างวิปลาสอุปทานบางทีก็ทำให้เข้าใจผิดเผลอไปก็ได้เหมือนกัน อนิจจังทุกขังอนัตตาความสำคัญแบบไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็เข้าใจผิดไป งามไม่งามเข้าใจว่างามเข้าใจผิดไป และเข้าใจว่ายั่งยืนมองไม่เห็น แม้แต่จะยาวไปสักห้าหกปีก็มองไม่เห็น มาดูตนเองเหมือนกัน ว่าตนเองตั้งอยู่ในฐานะอย่างไร
เราจะต้องเดินวนรอบอะลูกมันจะสามรอบพอดีเลยได้สี่รอบ
ดู ให้ดีดูให้ละเอียดดูให้ถี่ถ้วน
แต่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการดูดูตนเอง
เดี๋ยวเราสักพักเดินไปเราจะไปอยู่ฝั่งนู้น
ดูคนอื่นนั้นไม่สำคัญเท่ากับดูกันตนตนเอง
ภูเขาทองเนี่ยมันเดินขึ้นไป ตรงตรงไม่ได้เลยมันชันมากใช่ไหม
การดูตนเองให้เข้าใจ
นะท่านก็ทำให้เดินรอบ
เข้าใจตนเองนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญตนเองนั้น ให้ได้เพียงพิจารณาดูตนเองอย่างที่เรียนแล้วและอย่าลืมตัวเอง อย่าลืมว่าตนนั้นเป็นอย่างไรอย่างไรดูตนพอสังเกตตน แล้วก็ระวังที่ตนเสมอ ระวังอย่างนี้แล้วเราจะเป็นเรื่องไม่ถือในทาง
นี่จับนี้
การก็ตามก็เป็นเรื่องดี
เออนะ อ่าสังเกตดูที่เงาตัวเองเห็นไหมเงาเฉียงมาด้านนี้ตามอ่ะ
มาจงเลือกมาพิสูจน์ ก่อนที่จะ
กับไม่ร้อนด้วยแต่ผมอยู่ในกระทะปลาต้องโกเลย ก็หัวฟิวเท่านั้นเอง ไม่เหนื่อยไม่จับเลยเวลาขึ้นมาไหนไม่เหนื่อยเหรอ
อ่าเรื่องลองยืนแบบนี้ เด็กๆที่เป็นมุสลิมไม่ต้องยืนเฉย
คนลาว ไม่ดูรองเท้าพี่เท่นะเท่นะ
สวยไหมเนี่ยมีเพชร อ่าเพชรเลย
ขึ้นสวรรค์แล้ว ไปไหนกันเนี่ย
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์เหรอครับ ใครอยากไปสวรรค์ยกมือขึ้น อ่ะไปไปทางขึ้นสวรรค์เลย นะนะไปเปล่า
ไม่ไม่ไม่ดูดซับความร้อนเดี๋ยวเด็กๆมาใหม่พอดีนะครับมันก็คงเสร็จแล้วใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวหันไปด้านนี้ เดี๋ยวต้องไหว้พระธาตุนิดนึงนะครับ นะ ให้เรียบร้อยให้สุภาพ ใครตั้งใจใครทำทำได้ดี อะหังวันทามิ ทาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส อะหังสุขิโต โหมิ ข้าพเจ้าขอซึ่งถึงพระพุทธพระธรรม คนนี้เนี่ย อ๋อเหรอครับ มีกิจกรรมน้องสามที่สองนะอ่ะลองดู แล้วก็ ตาเบิกโอมนี้นะครับปากไฟไม่ ใครเกิดวันจันทร์ยกมือ เฮ้ยวันจันทร์ไม่มีแล้ววันจันทร์ ปางห้ามญาติปางห้ามญาติหยุดก่อนเถอะ ปางห้ามญาตินะครับ ใครเกิดวันอังคาร ยกมืออังคาร โอ้นอนทั้งวันเลยเนี่ย เนี่ยปางสายญาติเห็นไหมครับ รู้ให้พอก้มก้มให้ ศีรษะเนี่ยจดที่ปลายนิ้วนะครับก้ม กราบ กราบต่อ
แทงพระพุทธเจ้าจะให้ตายหรือเหยียบพระพุทธเจ้าจะให้ตายขณะที่บิณฑบาตเสด็จบิณฑบาต เพราะว่ามันช้างกำลังเมามันนั้นก็ ก็เป็นคลื่น
แล้วนะ
ฉันใดก็ด
ไม่นั่งข้างล่างก็ได้ถ้าจะ
ีเรื่องรูปเรื่องนามก็ติดต่อกันอย่างนี้แหละ แต่ว่า ติดกันเป็นส่วนชัดเจนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ก็มีเราไปเห็นอะไรมาก็เขียนสิ
แล้วเราก็มากำหนดได้ ว่าอ๋อแท้ที่จริง มันก็เกิดมันก็ดับมันก็เกิด
อ่าใช่ นะ
ถึงว่าจะได้ให้ผู้ตายเนี่ยติดตัวเอาไปใช้ด้วย
มีใครอีกไหมใครจะเติมน้ำอีก
ก็ฝาก
มีใครเติมน้ำอีก
เวลาเอามาถวาย ก็จะมาทำภูเขาทอง นะครับ
อาหารกลางวันของเด็กๆวันนี้นะคะ ก็เป็นข้าวมันไก่
เรียนที่ขยับ
ข้าวมันไก่แสนอร่อย ร้อนๆเลยมาส่งถึงที่เลย
อ๋อแกะให้น้องเหรอน่ารักมาก
อืมแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มลูก
ราดซอสดำเข้าไปหน่อยมีน้ำซุปด้วย
เป็นเด็กน่ารักนะแกะให้แจแปนด้วยแจแปนเดี๋ยวพอพี่ทอดีแกะให้เสร็จต้องทำไงคะ
รีบทานลูกรีบทาน รีบทาน เหมือนที่ทาน
เจแปนกินกี่กล่อง เอาข้าวกี่กล่อง พอเหรอ ตัวหนูใหญ่นะลูก กินไม่หมดหรอก เอ้ยกินไม่พอหรอก สองกล่องดีกว่าเนาะ น้ำจิ้มเผ็ดมีลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
หนูก็อยากกินเหมือนกัน
อยากกินอะไรคะ
น้ำจิ้มเผ็ด
น้ำจิ้มเผ็ดเหรอคะ ได้เลยค่ะ อ่ะรอแป๊บหนึ่งลูก รอแป๊บหนึ่ง
แล้วมีอีกคนอีกไง
ก็มีอีกคนนึงด้วย
ตามไปด้วย มีอารมณ์ด้วยลูก
ผมได้ใช่ไหมตอนเด็ก
มีอารมณ์ร่วมด้วยลูก
คุณจำผมได้ใช่ไหมตอนเด็ก
ความ
ตอนที่เพชรอื้อราดไงจำได้ไหม ตอนที่เพชรอื้อราดอ่ะ อื้อราดในห้องเวลาทำงานอ่ะที่เพชรจะทำงานทำงานไปแล้วอื้อราดเหม็นทั้งห้องอ่ะจำได้ไหมเพชรจำได้ไหม เพชรจำไม่ได้เลยเหรอ เก่งมากไหมนี่ เดี๋ยวเราก็ได้สบายแล้ว
นานะจัง ร้อนไหม ไม่ร้อนเลยเนาะเหงื่อแตกพลั่กเลย
ครูแปมครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
ครูแปมครับเสร็จแล้วครับ
ครับ ระบายตรงบันไดด้วยครับ
บันไดเอาเป็นสีพื้นครับ
ครับผม
ฉันรวยแล้วฉันเป็นแชมป์
แดดมันร้อนได้ป่ะพอใจ
เออไม่หรอก
<laughs>
ต้องระบายไหมหรือว่าใช้สีน้ำ
ใช้สีน้ำก็ได้ค่ะ เงียบมากเลยตรงเนี้ย ไม่มีใครหายใจเลยเหรอเนี่ย หายใจเปล่าลูกจัน
แบบครับลงสีน้ำได้เลยครับ
ตัดเส้นก่อนครับ
อ่าตัดเส้นก่อนลงสีน้ำ
ลอง
นึกว่าชอบน้ำ
อ่ะพาม ตั้งใจนะครับ
ขอตัดเส้นเลยนะครับดินสอตัดเส้น ขอบคุณครับระบายสีตัดเส้นเลยนะครับ แล้วดินสอตัดเส้นอยู่ไหนล่ะครับ